ตอนที่ 58ว่าฉันจะกอดเธอ ตอนนี้ก็เหลือแค่อุ้มเธอ ปีนข้ามกำแพง แล้วก็คอยดูแลและห่วงใยเธอสินะ น้อยน้อยยูดอ นายมาได้เวลาพอดีเลย นี่ นายรู้ชื่อจริงของชิชิโอะหรือเปล่า แน่นอน รู้อยู่แล้วสิ เยี่ยม งั้นพวกเราก็ปิดผนึกมันได้แน่ เธอแน่ใจเรื่องปิดผนึกมันหรอ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ จับมันหรอ แต่ฉันมีมานาเหลือไม่มากแล้วนะ ดังนั้น ฉันคงจะสร้างความเสียหายให้มันได้ไม่เท่าไหร่แล้ว ฉันเข้าใจนะ แต่ว่าดูเหมือนชุดเกราะสีดำนั่น จะไม่ได้ปกป้องร่างกายทั้งหมดของมันนะ ฉันเลยคิดว่ามอนตัวนี้มันน่าจะเติบโตได้ไม่สมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่ ฉันว่าถ้าเราหาโอกาสโจมตีหนักๆสักครั้งหนึ่งก็น่าจะสามารถจัดการมันได้แน่ นายกำลังจะบอกว่า ให้ช่วยถ่วงเวลาของชิชิโอะให้ได้สักหน่อยก็พอใช่ไหม ปล่อยให้ฉันจัดการเอง ฉันจะแสดงให้นายเห็น skill ใหม่ที่เลิศยิ่งกว่าเวทพันธนาการอันเก่าซะอีก ว่าแต่ว่า ถ้าฉันสร้างช่องโหว่เปิดโอกาสให้แล้ว นายจะจัดหนักมันได้จริงๆใช่ไหม นายพูดแบบนี้เพราะนายสามารถเอาชนะมันได้แน่นะ ถ้านายกล้าตอบว่าไม่ละก็ ตกลงเธอจะถามหรือเธอจะต่อยฉันกันแน่ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลย แล้วฉันก็มาสายไปหน่อยด้วย ดังนั้น เดี๋ยวฉันจะชดเชยโดยการโชว์อะไรเจ๋งๆสุดๆให้ดูเอง อะไรนะ นายหมายความว่ายังไง ขอบคุณที่แกรอฉันนะ ก็ไม่แน่ใจว่า แกกำลังรอฉันเหมือนวายร้ายเด็กดีตัวน้อยที่กำลังรอฮีโร่แปลงร่างอยู่ หรือแกสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจนแกต้องตั้งการ์ดขึ้นมากันแน่ สัมผัสถึงอะไรบางอย่างหรอ พอลองมาคิดดู มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับยูดะเปลี่ยนไป ฉันจะเริ่มละนะ ประตูสวรรค์ชั้นฟ้าเก้าทิศทาง ประตูที่สอง จงเปิดออก ประตูที่สอง เขาเปิดประตูถัดไปได้แล้วหรอ กฎในการโจมตีชิชิโอะก็คือ ลดระยะทางที่มันโจมตีใส่ผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง 24 ฝีเท้าเฮอริเคน และต่อสู้ในระยะประชิดให้ใกล้กับตัวของมันมากที่สุด ทั้งความแข็งแกร่งจากการเหวี่ยงหมัดและการเล็งไปยังตำแหน่งเป้าหมายอย่างแม่นยำมันทำให้ฉันไม่สามารถใช้ดาบโจมตีได้มันเป็นใคร มาจากนรกขุมไหนกัน สุดยอดเขากำลังสู้กับมันได้อย่างสูสีเขากำลังไล่ต้อนมันแล้ว โห การที่ยูดะคุยโมซะใหญ่โตว่าจะจัดการมันได้ ทั้งที่พวกเรากำลังตกที่นั่งลำบากทำให้ฉันคิดว่าเขากำลังทำตัวห่วยแตก ก็พูดเกินไป แต่จริงๆแล้วเขาทำได้สุดยอดเลยนี่แหละยูดะของพวกเรา กลยุทธ์นี้มันก็ดีพอที่จะหักล้างการโจมตีของชิชิโอะได้อยู่หรอกแต่มันก็ไม่ได้เปิดโอกาสเพียงพอ ให้ฉันได้โจมตีแบบเน้นๆหนักๆสักดอกเลยนะสิแต่การสร้างโอกาสนั้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของฉันอยู่แล้วล่ะนะ แกสนใจฉันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ได้มาคนเดียวซะหน่อยนะ ฮะ อย่าเอาแต่ยืนดูกันอย่างเดียวใครก็ตามที่สามารถช่วยจากระยะไกลได้ รีบตรึงเดมอนนั่นด้วยพลังทั้งหมดของพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ และใครก็ตามที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ยิ่งต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆรอบตัวให้มากอย่าไปขวางทางพวกเขาเด็ดขาดความพยายามชั้นต่ำ เฮ้อ ฉันรู้ว่านายจะต้องมองมาทางนี้หลังจากที่โดนลอบโจมตีแบบนั้นไง ฮะ เอาล่ะ ขอฉันโชว์อาวุธลับให้แกดูหน่อยก็แล้วกัน ดวงตาเวทของอสรพิษขาว อ่ะ เป็นไปได้ยังไง มนุษย์ชั้นต่ำอย่างแกมีพลังเดมอนอย่างดวงตาเวทได้ยังไงกัน ก็แหม บังเอิญว่า ฉันทั้งสวยทั้งเก่งด้วยยังไงล่ะ ยูดา